จุดตรวจสน.บางพลัดเต็มระบบ กราบสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมไรครับวันนี้ก็ตรงกับ วันอังคารที่ 4 พฤศจิกายน 2568 เวลา 12:28 น.โดยประมาณนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ บริเวณตรง แยกบางพลัดนะครับทุกคนนะครับเข้ามาแล้วด้วยความสุภาพครับวันนี้ป้อมประนอมมีอะไรดีๆมาบอกนะครับสำหรับพี่น้องในย่าน บางพลัดนะครับถนนสิรินธรด้านขาเข้านะครับก่อนถึงสะพานซางงี้นะครับจุดนี้อีก เช่นเดิมเช่นเคยนะครับเราก็จะมาพูดคุยกันแล้วก็มารณรงค์ให้ทุกคนใส่ใจเรื่องกฎจราจรนะครับเพราะว่าจับแค่ไหนนะครับทุกคนก็รู้ดีว่ามันไม่ค่อยหมดนะ ก็น่าเห็นใจเจ้าที่ตำรวจนะ ในอีกส่วนหนึ่งก็หาไล่นะครับนะไล่จับไล่กวาดนะครับมีมาอยู่เรื่อยนะครับนะมีตำรวจนายหนึ่งเข้ามาแล้วด้วยความสุภาพนะทุกคนจะไปด่าพี่ๆตำรวจจราจรเด้อ นี่ครับ เต็มระบบนะครับเหมือนเดิมนะครับนะเหมือนเดิม เราก็นะครับ ช่วยกันนะครับช่วยทางเจ้าที่ตำรวจไปด้วยนะครับนะโดยที่เราไม่ได้อะไรหรอกนะครับกับเจ้าที่ตำรวจ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับตำรวจทำดีเราก็ชื่นชมนะครับ เขาก็มีป้ายอุปกรณ์ที่ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับนี่ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับทุกคน มีอุปกรณ์ที่ครบนะครับมีป้ายกล้องนะครับ CCTV มี body cam มีอะไรมีหมดนะครับนะเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันอย่าไปทำผิดกฎจราจร ถือว่า เนาะ <laughs> เห็นใจตำรวจเถอะ ตั้งด่านแค่ไหนก็ โน่นย้อนสอนมาเลยนะครับ ตำรวจ ไม่รู้ว่าเคลียร์ลงตัวหรือเปล่านะครับนะตำรวจนายนี้จราจรกลางนะครับ ย้อนสอนมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ท่านก็เอา ไม่รู้ว่าเอาเอกสารหรือเอาอะไรมานะครับเห็นเคลียร์กันกับ เจ้าหน้าที่ที่อยู่นะครับพื้นที่นะ นานพอสมควรอยู่นะนี่ตำรวจนายนี้นะครับ เป็นบกจร เอามาเคลียร์อะไรกันหรือเปล่าเนาะกับ ผู้ควบคุมด่านเนาะ วันนี้นะครับผู้ควบคุมด่านพันตำรวจโท ทรงศักดิ์สู่พาณิชย์นะครับท่านเป็น หัวหน้าชุดวันนี้นะครับ เห็นไหม เราเอกสารอะไรมานะครับ อ่ะมาดูกันครับเห็นไหม นี่ อันนี้ไม่รู้ว่าเคลียร์อะไรกันนะอันนี้เราไม่ทราบเหมือนกันนะครับทุกคน อ่ะ ในฝั่ง YouTube Live อาจจะไม่เห็นนะครับผมพอดีผมในบ้านฟ้าผมก็นะครับ ถือกล้องโยกไปโยกมาได้เนาะทุกคนสวัสดีครับพี่บรรเจิดครับสวัสดียามเที่ยงนะครับใครที่ยัง กินข้าวกินปลาก็มาชมไลฟ์ป้อมประนอมได้นะครับวันนี้มีโอกาสได้มา บริเวณตรง แยก บางพลัดนะครับถนนสิรินธรตัดกับถนนจรัญสนิทวงศ์ด้านขาเข้านะครับทุกคน บรรยากาศวันนี้ดีนะครับแดดแบบกำลังดีเลยนะครับเหมาะสำหรับในการตั้งจุดตรวจ เพราะว่ามันไม่ร้อนเนาะเห็นไหม ไม่สวมหมวกกันน็อกนี่โดนนะจะบอกให้นะครับเห็นไหมเรียบร้อยไปแล้ว ผมไม่ค่อยได้ดูนะครับป้อมประนอมไลฟ์เท่าไหร่แต่ถ้าท่านดูแล้วท่านก็ เห็นไหมโน่น อุปกรณ์ครบนะครับนะครบครัน นี่แหละครับเจอป้อมที่ไหนเจอไรที่นั่นนะ <laughs> เฟซบุ๊กลงคลิปยังไม่ได้นะครับนะFB เนี่ยไม่ได้เลยตอนนี้ ไม่รู้ว่าFB ล่มหรือเปล่า แต่ไลฟ์สดได้เนาะทุกคนดูไลฟ์สดนี่ครับ สดๆนะครับ ก็ นะครับข่าวด่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับที่มาจากกำแพงเพชรนะครับทุกคน ข่าวด่วนนะครับให้ดูป้อมประนอมอยู่ที่ปลอดภัยนะครับ จะมาพูดถึงเรื่อง ประเด็นร้อนเลยนะครับวันนี้ สวัสดีทุกคนนะครับในบ้านแดงแล้วก็บ้านฟ้านะครับเห็นหน้าป้อมหน่อยแล้วก็ไปดูด่านหน่อยเนาะ <laughs> กูรำคาญหน้ามึงก็ไม่อยากดูนะแก๊งหางประตูบอกว่า <laughs> เห็นหน้านิดหน่อยเนาะ สวัสดีพี่สุเทพครับสุเทพสาวิชัยครับก็มารับชมด้วยเนาะ เสียงก็ดีเนาะ ก็นะครับก็ต้องขอนะครับ เป็นถือว่าประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ต้องประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับสำหรับ FC ป้อมประนอมนะครับข่าวดีข่าวดีนะครับมาบอก วันนี้นะครับป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนนำโดยป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนแล้วก็ พี่แจ็คแซ่ล้อพี่เหมาเหมาแล้วก็หลายๆคนนะครับที่เดินทางไป ฟังคำพิพากษาศาลฎีกาจังหวัด กำแพงเพชรนะครับ เคสกรณี มาเดี่ยวสายเหนือนะครับนะโดนรวบนะครับนะ โดนรวบไหมเอาแล้วกันว่า รวบไม่รวบยังไงนะครับคดีนั้นนะครับหลายปีที่ผ่านมาจนถึงศาลฎีกานะครับ มีคำตอบสุดท้ายก็คือศาลฎีกายกฟ้องนะครับขอแสดงความยินดีกับมาเดี่ยวสายเหนือนะครับที่โอ้โหนะครับตอนนั้นถือว่า ร้อนแรงนะครับที่ เห็นไหมล่าสุดนะครับมาเดี่ยวสายเหนือนะครับฉายเดี่ยวนะครับฉายเดี่ยวลงไป ปะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ทางหลวงที่ ไม่แสดงแผ่นป้ายเสียภาษีนะครับหน้ารถนะครับวันนี้เขาก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับในคดีของเขานะครับศาลฎีกายกฟ้องครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะครับสำหรับคนที่ฟ้องร้องนะครับมาเดี่ยวสายเหนือนักรบด่านเถื่อนของเรานี่แบบโอ้โหนะครับวันนี้เอาหอบเอาชัยชนะมานะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับทางทีมงานสมาคมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมทุกๆท่านที่เดินทางไป จังหวัดกำแพงเพชรนะครับศาลจังหวัดกำแพงเพชรทุกๆท่านนะครับ ก็ดีใจครับดีใจมากๆผมไม่ได้เดินทางไปนะครับเพราะว่า เนื่องด้วยมีภารกิจด้วยนะครับก็เสร็จภารกิจก็ต้องมาไลฟ์นะครับให้ทุกคน ได้ชมกันนี่แหละครับนะขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็รอชมนะครับป๋าเกรียงไกรไทยอ่อน ออกมานะครับนะ ออกมาอธิบายให้ทุกคนได้ ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับในบ้านแดงเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับนะทุกคนรอชมนะครับ3 ทุ่มอาจจะ3 ทุ่มวันนี้ไม่รู้ว่าป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนเนี่ยกลับถึงบ้านหรือเปล่าเนาะ ก็รอชมกันนะครับทุกคน ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับหลายปีมานะครับวันนี้ก็นักรบด่านเถื่อนถือชัยชนะนะครับอีก นะครับอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนี่ทยอยกันมานะครับ ก็หลายเคสอยู่นะ <laughs> แม้กระทั่งเคสของผมก็ยังมีเนาะ ใจเย็นๆครับท่านผู้ชม นะครับตำรวจก็นี่เลยครับนะ แหมโอ้โห ท่านย้อนสอนมา อย่างสะสวยเลย <laughs> ตำรวจย้อนได้เนาะเขาย้อนได้หมดเลยครับอย่าแต่ประชาชนอย่าไปหาย้อนนั้นอันตรายมากๆนะครับท่านผู้ชม เขาเป็นตำรวจเขาทำได้ทุกอย่างเลยครับนะ ทุกวันนี้ผมก็เชื่อบิ๊กโจ๊กนะครับเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับเรื่องอะไรก็ไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับแต่ไม่เกี่ยวกับด่านนี้เนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับท่านบิ๊กโจ๊กนะครับ ท่านสุรเชษฐ์หักพานนะครับนะท่านบิ๊กโจ๊กก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านแล้วกันนะครับ ท่านก็เปิดหน้าสู้แล้วนะครับเราเป็นนักรบด่านเถื่อนเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับนะท่าน สุรเชษฐ์หักพานนะครับหรือบิ๊กโจ๊กนะครับมา ประมาณนี้แหละครับนะจับแค่ไหนก็โอ้โหนะครับก็เกินเลยนะ ไม่ครับ วิดีโอดูไม่ได้นะครับวันนี้ FB น่าจะล่มนะ <laughs> ดู YouTube Live นี่แหละครับนะ ที่ไหนครับ แยกบางพลัดนะครับแยกบางพลัดถนนสิรินธรด้านขาเข้านะครับตัดกับถนนจรัญสนิทวงศ์เต็มระบบครับไม่พร้อมอย่าหามานะครับ <laughs> เอาให้มันพร้อมก่อนนะครับเพราะค่าปรับมันแพงเนาะ ต้องพร้อมหน่อยไม่ใช่ว่าป้อมเรามาบอกว่า บางที มีนะครับแก๊งหางประตูหรือติ่งนะครับ ติ่งแก๊งหางประตูบางตัวก็บอกว่าเอ้ยไม่ผิดกลัวอะไรอะไรประมาณนี้นะโอ้ยมึงก็ ปัญญอเนาะ มึงช่างกล้าพูดเนาะบางคนเนาะมึงไม่ผิดกลัวอะไร คือเขาผิดเนี่ยก็คือแบบเฮ้ยมึงออกจากบ้านมาเนี่ยถ้ามึงผิดมึงก็ต้องกลับไปเอาหมวกกันน็อกดีไหม มึงเข้าใจไหม อะไรประมาณนี้โอ้โหเสียงท่อลั่นเลยนะครับนะ โอ้ ท่อลั่นเลยนะครับนะ น่าจะโดนนะครับนะที่6601นะครับจัดการไป คันเมื่อกี้นี้นะครับ6601ที่หุ่นเขาก็เฟี้ยวฟ้าวหน่อยนะครับนะ เห็นไหมครับทุกคนตำรวจนายนี้ก็ไม่รู้ว่ามีเคสกรณีอะไรนะครับเขามาเจรจานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นจราจรกลางนะครับทุกคน นี่ คุยกับหัวหน้าชุดเขาแล้วนะเหมือนจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่หรือยังไง นี่เห็นไหม ตรงนี้นะครับ ถ้าอยู่ในบริเวณตรงนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตั้งจุดตรวจนะครับ คุณอย่าคิดนะครับคุณอย่าลอดสายตาจะมีรถนะครับที่ออกลาดตระเวนนะครับนะออกลาดตระเวนมาเนี่ยก็คือมา ไล่นะครับนะไล่จับแล้วก็นำรถมาตรงนี้นะ ฝากถึงไรเดอร์แล้วกันนะครับ นี่ เสร็จไปอีกลายเนาะ ใครที่ยังไม่ติดตามนะครับป้อมประนอมทั้งสองช่องทางนะครับถ้าเป็น บ้านฟ้านะครับก็ PROM เว้นวรรค PRANORM นะครับนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งครับป้อมประนอม Channel นะครับเป็นภาษาอังกฤษ สามารถติดตามได้นะครับ ทั้ง3ช่องทางหรือบ้านดำนะครับ บ้านดำก็ป้อมประนอมนะครับเข้าไปได้เนาะ เข้าไปติดตามรับชมได้แล้วแต่ใครสะดวกเนาะ สะดวกกันไหนก็ดูนั้นนะครับ สวัสดี400ดวงตานะครับที่กำลังรับชมทางYouTube Live เนาะ ครับนี่ครับภาพบรรยากาศสดๆนะครับสำหรับจุดตรวจสน.บางพลัด ถนนสิรินธรด้านขาเข้านะครับใครที่ยังไม่ได้ชมเนาะออกจากบ้านนะครับนะฝากลูกฝากหลานนะครับติดตามป้อมประนอมเนี่ยเห็นด่านที่ไหนเห็นจุดตรวจแล้วก็ ไม่ว่าจุดตรวจจุด จับความเร็วนะครับป้าย จับความเร็วลายทางเนี่ยโอ้โหนะครับนะเยอะแยะนะครับเดินทางไปเหนือล่องใต้เดี๋ยวป้อมประนอมเอามาแบ่งปันให้ทุกคนได้ชมกันเนาะ ฝากกดติดตามไว้นะครับสำหรับ ป้อมประนอมนะครับ เข้ามาแล้วด้วยความสุภาพครับอย่าไปด่าเลยเจ้าที่ตำรวจนะครับด่าไปก็แค่นั้นนะครับนะเดี๋ยวคุณโดนคดี <laughs> อย่าว่าป้อมประนอมไม่เตือนเนาะ ผมไล่มาตั้งหลายปีแล้วนะครับผมไม่เคยด่าเจ้าที่ตำรวจเนาะถ้าด่าก็ดำเนินคดีผมแล้วนะครับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพรบคอมบ้างนะครับนะบางคนบอกเดี๋ยวเขาจะฟ้องผมพรบคอมผมก็ไม่ได้ไปว่าตำรวจ เป็นตำรวจชั่วร้ายหรืออะไรประมาณนั้นนะครับผมไม่ได้ไปว่าอย่างนั้นนะ ตำรวจนะครับ ก็มีดีมีชั่วนะครับเป็นบางกลุ่มบางก้อนมันก็มีอยู่แล้วแหละครับนะไม่งั้นศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบเขาจะตั้งขึ้นมาทำไมเนาะ มาตรา157เขาจะออกมาทำไมอะไรประมาณนั้นนะครับนะแต่อย่าไปว่าเขาเด้อ นี่ครับ วันนี้นะครับท่านสุภกิจสมรักท่านไม่รู้ว่าท่านไม่เข้าเวรหรือเปล่านะครับแต่วันนี้เห็นนานๆเห็นป้ายนะครับท่าน ทรงศักดิ์สู่พาณิชย์นะครับท่านเป็น ผู้ควบคุมด่านนะครับนี่บริเวณตรงนี้นะครับทุกคน มา นี่ ฝากไว้แล้วกันนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับมาตรงนี้สวมหมวกกันน็อกนะครับ คนซ้อนก็ต้องสวมคน ขับก็ต้องสวมนะครับ ค่าปรับมันแพง บอกเลยนะครับนะค่าปรับมันแพงอย่าหาทำเลย เก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่า คุณไม่สามารถใช้คนละครึ่งได้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคนละครึ่งนะครับมันใช้ไม่ได้ นี่แหละครับ ถ้าอยากไปฟังเรื่องราวดีๆนะครับก็ขอติดตามบิ๊กโจ๊กนะครับนะ เรื่อง องค์กรตำรวจนะครับวงการสีกากีเราเนี่ยนะครับถือว่าเป็น เรื่องราวที่ดีมากๆนะครับท่านสุรเชษฐ์หักพานท่านก็ได้ พูดคุยนะพูดคุย อยู่เรื่อยนะครับผมก็เข้าไปฟังท่านนะเราจะได้เปิดนะครับเห็นอะไรที่ดีๆอ้าวว14แล้วนะครับนะว14แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขารำคาญป้อมประนอมหรือเปล่านะฮะแต่ถ้ารำคาญป้อมประนอมก็ขอโทษขอไปพี่ๆตำรวจจราจรสน.บางพลัดด้วยนะครับนะวันนี้มีนะครับ มาเยี่ยมชมมาประชาสัมพันธ์เด้อถ้า รำคาญผมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับฝากถึงท่านผู้กำกับด้วยนะครับท่านผู้กำกับก็ถือว่า นะครับท่านเคยมานะครับประชาสัมพันธ์ ช่วยๆกันเนาะเราก็ช่วยตำรวจนะครับเขาก็ไม่อยากจะจับหรอกตำรวจอ่ะ มันเป็นอำนาจหน้าที่ของเขา อย่าลืมครับมาตรงนี้สวมหมวกกันน็อกต่อแผ่นป้ายทะเบียนให้เรียบร้อยเด้อ